สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 3 มกรานะครับ เมื่อวานนี้ราคากลับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ ก็มีการทำ all time high นะครับ โดย ราคานะครับอยู่มีการทำ swing high สูงสุดขึ้นไปอยู่ที่ 33,430 ดอลลาร์นะครับ โดยในไทยเราเองเนี่ยก็ แรงไม่แพ้กันนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทำ swing high สูงสุดอยู่ที่ 999,999 นะครับ เป็นเลขสวยเลยอย่างกับเลขประมูลเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อวานในไทยก็มีจังหวะที่ เว็บล่มกันบ้างนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้น่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ส่วน บัญชีไหน account ใครที่ยังดูแล้วไม่ปกติ ก็ยังไงลองติดต่อ support กันดูนะครับ ภาพรวมตอนนี้ราคามันมีการกลับปรับตัวขึ้นมาถึงเป้าที่เราวางไว้ทั้ง 2 เป้าแล้วก็คือตัวประมาณระยะสั้นถึงระยะกลางที่ 30,000นะครับ แล้วก็ระยะยาวอยู่ที่ 33,000นะครับ ก็มาถึงแล้วทีนี้ เดี๋ยวผมคงต้องวัดเป้าใหม่นะครับ เพราะว่าเดิมทีอ่ะผมใช้สัดส่วนนี้วัด หาเป้านะครับ ก็คือ AB ช่วงนี้นะครับ เทียบกับสัดส่วน BC ช่วงนี้เพื่อหาเป้า มาจุด D นะครับ ก็คือขึ้นมาสุดทางแล้วนะครับ 423.6 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนใหม่โดยใช้รอบสวิงฝั่งนี้แทนนะครับ เนี่ยรอบสวิงฝั่งนี้แทนนะฮะ ทีนี้ ผมจะใช้ จุดนี้เป็น A นะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Elliott Wave นะครับ แค่ mark จุดไว้เป็น จุด reference อ้างอิงในการ วัด Fibo เฉยๆนะครับ เพราะผมมองว่าผมจะใช้ชุดนี้นะครับ ตรงนี้ retracement ตรงนี้คือไม่ต้องวัดก็ได้ มองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าลงไม่เกิน 61.8 อยู่แล้วแน่ๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็จะวัด projection ไปหาเป้าเลยนะครับ ขอล็อกไว้ก่อน อันนี้ 359.6 3596 3596.0นะครับ เดี๋ยวผมขอ เซตค่ามันแป๊บนึง3แล้วก็ตรงนี้นะครับอยู่ที่ 1112500ก็ 9811อันนี้ที่ผมใส่ไว้ใส่เลขให้มันเท่ากับราคาที่มันขึ้นจริงๆเพราะว่าไม่อยากให้สัดส่วนมันเพี้ยนมากนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือน่าจะได้เป้า เป้าแรกของเราเนี่ยนะครับก็คือ มันจะขยับเลื่อนไปจากเดิมนิดนึงก็คือแถวๆ 34,000 อันนี้มองเป็นเป้าระยะสั้นไปแล้วกันเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็น่าจะถึงนะครับแต่เป้าระยะยาวเราเนี่ยถ้ามีโอกาสไปต่อเนี่ยก็ไปแถวๆประมาณ 73,000 นะครับก็คงต้องรอลุ้นกันว่าจะไปถึงจริงไหมนะครับต้องมองเป็น step ไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ระยะยาวเนี่ยราคายังขึ้นไปแบบไม่มีการปรับฐานเลยนะครับไม่มีการปรับฐานให้เห็นเลยนะครับอย่างนั้นต้องระวังในเรื่องพอเดี๋ยวพอมันเริ่มจะปรับฐานกันทีอาจจะมีการ correction แรงๆสักครั้งได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณเหมือนกันนะก็ปล่อยลุ้นไปเรื่อยๆนะครับคนที่มีของก็ถือไปเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่ไม่มีของเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปไล่อย่าไปไล่ราคากันมากนะครับก็ คือถามว่าเข้าซื้อได้ไหมเข้าซื้อได้นะครับแต่ว่าแบ่งไม้คุมความเสี่ยงกันดีๆนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะปรับฐานในภาพใหญ่ตอนไหนนะครับ ส่วน ในภาพเล็กเนี่ยภาพระยะกลางเนี่ยก็ยัง ฟอร์มตัวกันได้ดีอยู่นะครับ โมเมนตัมจาก MACD กับ RSI เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบในรูปแบบ convergence นะครับก็คือปรับตัวตามราคาได้ดีนะครับผม ในส่วนของภาพรวมระยะสั้นก่อนหน้าที่มี เกิด bearish divergence นะครับก็มีการเคลียร์นะครับมีการเคลียร์ออกไปได้บ้างนะครับ นะฮะ RSI ก็มีการปรับตัวขึ้นไป สูงกว่าเดิมนะครับแต่ว่า Momentum MACD ก็เริ่มแฟลตนะครับแล้วก็ ถือว่าเคลียร์กันไปแล้วนะครับเนี่ยอย่างที่บอกครับก็คือเวลาเกิด divergence น่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะบอกว่าจะกลับตัวเลยนะครับมันเพียงแค่บอกว่า ช่วงแรงซื้อเนี่ย แรงซื้อที่ผ่านมาเนี่ยมันแผ่วไปเห็นไหมครับมันแผ่วจริงนะครับพอเวลาที่มันมีแรงซื้อมาจริงๆเนี่ยมันต้องขึ้นอย่างนี้นะครับก็คือมีต้องปั๊มขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ ก็ ทีนี้สรุป เอาว่าเรามาสรุปภาพรวม BTC กันก่อนนะครับ ในระยะสั้นเนี่ย แนวรับดูค่อนข้างที่จะห่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการปรับฐานทั้งในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเลยนะครับ ระยะสั้นเนี่ยแนวรับน่าจะอยู่กันช่วงประมาณ 26,000 ถึง 27,000 นะครับ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่ 35,000 อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับคนที่ไล่ราคากับพวกที่เล่นสั้นนะครับ แล้วก็คนที่ไป short สวนเทรนนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนมากคนที่ short นี่ก็น่าจะโดนกัน เยอะกันอยู่นะครับผม พยายามเล่นตามเทรนครับเล่นตามเทรนอย่าไปเล่นสวนเทรนนะครับเราจะได้วาง position ได้ดีๆหน่อยนะครับคุมความเสี่ยงได้ง่ายหน่อยนะครับก็น่าจะฝากไว้ประมาณนี้สำหรับภาพรวม Bitcoin นะครับก็ตอนนี้คือเป้าของเราคือ เป้าที่วัดใหม่เนี่ยก็คือมันอยู่ที่ 34,000 นะครับแล้วก็อีกเป้าหนึ่งระยะยาวเนี่ยก็คือ 73,000 นะครับ ก็ยังไงต้องรอดูกันไปเป็น step ไปนะครับว่ามันจะขึ้นพรวดเดียวไปเลยไหมนะครับแต่มันถ้าขึ้นพรวดเดียวนี่ก็โหดโหดเกินไปนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็โหดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้เราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพอัปเดตภาพรวมประจำสัปดาห์นะครับ ก็ ทุกภาพรวมในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวยังอยู่ในเชิงบวกนะครับผมประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.